ช่วยเหลือทำมาหากินช่วยเหลือ
เอ้า เหมือนกันเลยนี่หว่า
แล้วก็อีกอีกอีกส่วนหนึ่งให้ใคร
ก็ อีกส่วนหนึ่งก็
เอาไปรักษาแม่
เฮ้ยเอ็มไม่ต้องร้อง
ก็
เฮ้ย
อ่า
ไม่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 ต้องร้องคือคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเลือกมัน
แบ่งเงินเป็นสี่ส่วน
อ่า
ส่วนแรกเรียนหนังสือเรียน
เอาไปเป็นค่าเทอม
เออ
หนังสือ
อ่าแล้วก็ให้พ่อ
ส่งให้พ่อเก็บเก็บไว้ใช้เอง
ใช้เอง
อ่าและ
แล้วส่วนที่สี่อ่ะ
คือรักษาแม่ครับ
แม่ไม่แม่เป็นไรวะ
เฮ้ย
เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา
ไม่เป็นไม่เป็นไร
เออแม่เป็นไร แม่เป็นกระสือครับ
เอ็มรีบไปตอนนี้แม่แม่มึง
ว้าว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 
อ่า
เอ็มเอ็มเอ็ม มึงรีบไปหลังนี่หลังรถหลังรถเลย
ทำไมทำไม
แม่มึงแดกขี้อยู่นะ คนบ้าเลยแช่งแม่เป็นกระสือ
ผมมีเรื่องเล่า
ขำไหมขำไหมอ้าวมานี่เลยมานี่เลย
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
อ้าว อ้าวเชิญเชิญครับเทพบุตร
วิธีการวิธีการเอาตัวรอด
เทพบุตรเชิญครับ
เวลามึงคุยเวลามึงคุยกับกูเอามือขวาชี้กู
เฉพาะหน้า
ไอสัตว์เอามือซ้ายชี้
วิธีวิธีเอาตัวรอดเฉพาะหน้า
ทำไมครับ
ระหว่างคางคกกับเสือ
เออฮะ
เช้าวันหนึ่งมีคางคกหมอบอยู่ใต้ท่อนสูง
เฮ้ย
ไอเสือก็เดินผ่านมา
ครับ
ก็เลยทักว่าเฮ้ยคางคก
เออ
เช้านี้ ทำอะไรอยู่เหรอ
เออ
อากาศไอ้คางคกตอบทันควันเลย
ตอบว่า
อากาศดีๆเดินแบกท่อนซุงไปสองท่อนแล้วฮะ
โอ้โหไอ้คางคกนะแบกท่อน
คุย คุยคุย
คุยคุยไง
คางคกคุยคุยใส่เสือโคร่ง
เออท้าคางท้าไอ้คางคกท้าเสือเลย
ว่า
ก็เอ่อว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นแข่งกันไหม
เฮ้ย
ไอ้เสือรับคำท้าเลยพอละหนึ่งสองสามไอ้เสือกระโดดไอ้คางคกฉลาด
ครับผม ครับ อ่า
กระโดดงับหางเสือตวัดไปโดนโขดหินอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อ ไอ้ไอ้เสือก็ข้ามไปเห็นเห็นคางคกตกใจเลย
ฉลาดทางลัด
อ่า
เฮ้ยไอ้คางคกมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
ไอ้คางคกโดนหางเสือตวัดมาปากโดนโขดหินเลือดเต็มปาก
อ่า
ไอ้คางคกก็เลยบอกอุ้ยมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาแดกแพะไปสองตัวแล้วโอ้
โอ้ย โอ้โห
แกเลยแกเลย ไอ้เสือก็บอกว่าเฮ้ยมึงกินแพะด้วยเหรอไอ้คางคกตอบเลยอย่าว่าแต่แพะเลยเสือกูก็แดกแน่
เออ โอ้โห
ด้วยความ
โอ้โหไม่ขู่แต่ไม่คนรัก
ด้วยความตกใจไอ้เสือก็วิ่ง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 หนี
วิ่งหนี
ไปเจอลิง
อ่าฮะ
เล่าความจริงให้กับลิงฟัง
ครับ
ไอ้ลิงก็บอกโอ้ยไอ้เสือโง่
เออ
โดนไอ้คางคกมันหลอกแล้ว
ตรงครับ
เออ
นี่เดี๋ยวไปกับฉันเลยไอ้เสือไม่ยอมไปกลัวไงแพะ
ตัว
กลัว
กินแพะไปทั้งสองตัว
เออ
ไอ้เสือก็เลยบอกเอาอย่างนี้เอาหางลิงกับหางเสือมาผูกติดกัน
ครับ
จะได้ไม่หนีจะได้ไม่หนี
จะได้ไม่หนีกันไปไหน
อ่า
อ๋อ
ไอ้ลิงก็ขี่อยู่บนหลังเสือ
ครับ
ก็ไปเลยไอ้เสือก็พาไป
ครับ
ไอ้คางคกเห็นว่าไอ้ลิงมันคงบอกความจริงเลยทักก่อนเลย
ทักว่า
แหมไอ้ลิงพ่อมึงติดพนันกูแพะสิบตัวมึงเอาเสือมาให้กูแดกแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
โอ้โหคุย
ไอ้เสือก็ตกใจดิ
เออ
วิ่งหนีเลยพอเราวิ่งหนีไอ้ลิงตกอยู่หลังเสือ
อ่า
หัวก็ชนกับต้นไม้ไปมาไปมาไปมา
ตึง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 
ไปแกว่งมา
ไอ้เสือก็หันมาโอ้โหกูวิ่งไวขนาดนี้มันจะแดกหัวลิงได้เหรอ
โง่จริงๆไอ้เสือตัวนี้
เป็นการเอาตัวรอดเฉพาะหน้า
เออ
ใครเอาใครมากบคางคกเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เอ็ก
เสือตัวนั้นก็เปรียบเสมือนน้องเอ
ครับผม
คางคกตัวนั้นก็เปรียบเสมือนน้องเอ็กซ์
เอ้าพี่เอกครับเวลาพี่เอกขับถนนเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่เอกเออ
ขับรถขับรถขับรถ
ขับขับรถตามถนนน่ะพี่
ขับพ่อถนน
เออ
เอกจะเห็น
เอ็กเอ็งเชื่อพี่นะเว้ยตอนนี้เอ็งกำลังดีเอ็งกำลังเจริญเติบโต
เออ
ครับผม
มึงไปเรียนภาษาไทยไหม
เออมึงมีเงินเหลือไปเรียนภาษาไทยก่อน
เวลาข้ามถนนเนี่ยพี่เอกจะเห็นคางคกหรือว่าอึ่งอ่างโดนรถทับ
เออเออ เออ
เออ
กระปอมเห็นกระปอม
เอาเยอะ
กระปองก็คือคางคกใช่ไหมมันก็มี
อืมกระปอมมันกิ้งก่า
บ้ากิ้งก่า
เออ
ไอ้เหี้ย
อันนั้นมันขี่คางคาง
อะไรนะมันอะไรจะต้องโดนทับนะ
มากิ๊กเกี้ย
อ่าคางคกเหรอไอ้คางคกเช้าวันหนึ่งคางคกก็หมอบอยู่
คางคกเรียกว่าอะไร
จะข้ามถนนก็ไม่กล้าข้าม
ถามจริงเหรอแม่มันขายคางคกป่าวะ
คางคกก็หมอบอยู่ข้างถนน
ไอ้เหี้ย
เออ
เราไปเรื่องคางคก
ไอ้อึ่งอ่างก็มาก็คุยเลยเอ้าคางคก
ครับ ฮะ เออ
มาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยมันก็บอกว่ากูก็อยากจะข้ามไปฝั่งนู้นเอ้าแล้วมึงทำไมไม่ข้าม
อ่ะฮะ เอ๊ะ อ่ะฮะ
จะให้ข้ามได้ไงอ่ะพี่น้องฉันโดนรถทับ
ทำไมอ่ะ โอ้
ตายทั้งกี่ตัวแล้วบอกเอาอย่างนี้ดูฉัน
ครับ
พอเราต้องนับด้วยนะหนึ่งสองสามปุ๊บกระโดด
กระโดด
ปั๊บเป็นจังหวะ
เป็นจังหวะ รถผ่านมดรถผ่านไปปุ๊บไม่โดน
อ่า
หนึ่งสองสามปุ๊บกระโดดหมอบ
พอ
รถผ่านไอ้อึ่งอ่างข้ามฝั่งนู้นแล้ว
อ้าวแล้วคางคกอ่ะ
คางคกก็บอกไอ้คางคกบอกเดี๋ยวดูฉันนะหนึ่งสองสามกระโดดหมอบปั๊บ
ไปฝั่งนู้น
รถเหยียบแบล็ก เนี่ยเจอรถสามล้อ